ครับก็สวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาสอนทำปุ่ม iPhone สิบ หรือไอปุ่ม iPhone สิบสี่ นะครับนี่เลยก็จะเป็นแบบสไวด์หรือสไลด์ด้านล่างขึ้นด้านบนประมาณนี้นะครับ ปุ่มสไลด์ด้านล่างนะครับ เหมือน iPhone สิบเอ็ด ที่ผมเอามาทำให้ดู แต่ว่าเครื่องนี้ต้อง jailbreak นะครับผม iOS สิบสอง จนถึง iOS สิบหก นะครับ เครื่องต้อง jailbreak ถ้าเครื่อง jailbreak ก็ให้เราเข้ามาที่แอปพลิเคชันตรงนี้ของ Cydia หรือว่า App Studio ซึ่งวิธี jailbreak นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยของ iOS สิบห้า ถึง iOS สิบหก ก็ให้เรามาที่มุมค้นหานะครับผมมาที่แอป Cydia แล้วก็มุมค้นหาด้านล่างนะครับ พิมพ์คำว่า Filza Manager Filza File Manager นะครับ แล้วก็ทำการกดติดตั้งตัวแอปพลิเคชันนะครับเสร็จแล้วก็ให้เรากด back กลับนะครับผมให้เราทำการเปิดแอปพลิเคชันตัวนี้ขึ้นมานะครับผมตัวนี้มันจะเป็นแอปแก้ไขข้อมูลข้อมูลต่างๆของตัวเครื่องนะครับ เข้าไปเปลี่ยนค่าต่างๆของตัวเครื่องได้ หรือค้นหารหัสพงรหัสผ่านนะครับ ลบ iCloud ได้นะครับ ให้เรา back กลับมายังตรงขีดนี้สุดเลยนะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาที่คำว่า var นะครับตามผมไปเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นข้อความไว้ให้แล้วกันนะครับ ว่าเข้าไปตัวโฟลเดอร์ตัวไหนบ้างนะครับแล้วก็มาที่ Com Apple นะครับ แตะ root นะครับผม แตะคำว่า root นะครับ Cache Extra นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่ด้านล่างก็จะเป็นคำว่าตัวนี้นะครับผม อ่ามันจะมีเลขว่าของผมเนี่ยมันจะเป็นห้าเจ็ดศูนย์นะครับ ของรุ่นอื่นมันจะเป็นเลขอื่นนะทุกคน ของ หก เอส Plus มันจะเป็นเลข ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ ให้เราแตะเข้ามาแล้วก็ มาเซฟค่าตัวนี้คัดลอกไว้ก่อนนะครับผมบันทึกค่าเดิมไว้ก่อนนะครับ คัดลอกค่าเดิมมาวางไว้ที่โน้ตก่อนนะครับผม แล้วก็ทำการลบตัวเลขนะครับ แล้วก็ให้เราใส่เลข สองสี่สามหก นะครับ มันจะเป็นเลขค่าของ iPhone สิบ นะครับ แล้วก็แบ็กกลับมากดบันทึกนะครับ มุมขวาด้านบน จากนั้นให้เรากด ปุ่ม Home แบ็กกลับนะครับ แล้วก็ทำการเปิดปิดเครื่องใหม่หรือว่ากด Restart Respring เครื่องก็ได้นะครับผม เพราะว่าถ้าไม่ทำการ restart มันก็จะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ มันจะยังไม่ขึ้นอยู่ โอเคนะครับ เมื่อทำการ restart เครื่องเราก็จะได้ปุ่ม Home iPhone สิบ iPhone สิบสี่ แล้วแค่นี้เลยง่ายๆนะครับ สำหรับคนที่อยากจะทำปุ่ม Home iPhone สิบ นะครับ แบบปุ่มสไวด์ ปุ่มสไลด์หรือปุ่มสไวด์นะครับ แบบ iPhone สิบเอ็ด เครื่องด้านข้างที่ผมเอามาทำมาทำให้ดูนะครับ บางฟังก์ชันอาจจะใช้งานไม่ค่อยได้นะทุกคนมันไม่ใช่ iPhone สิบ นะครับ มันเป็นแค่ปุ่มสไวด์ขึ้นค่าค่าปุ่มสไวด์ขึ้นเท่านั้นนะครับ นี่เลย อ่า เวลาเคลียร์แอปนี่เลยนะครับผมแล้วก็สไวด์เหมือน iPhone รุ่นใหม่ได้แล้วนะครับ อ่าโอเค วันนี้ก็มาทำให้ดูกันประมาณนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ